อะฮะ เอาชื่อมาจากไหน ไอจำได้เปล่าว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แล้วผ่านการสอบมาได้ไงวะเนี่ย สอบคำหลังให้บอกจริงเหรอ เอาใบให้ว่ามันมี ตัวดีกับตัววาย ตัวดีกับตัววายเป็นภาษาอังกฤษ อืม รู้ได้ไง รู้ได้ไง อือหือ ถูก ถ้าเธอจำได้ปะ อือฮึใช่ D D Y D Y เอ็นดีอย่าบอกนะว่าไปหา โอ้ยตกภาษาของ เธอ ตัวดีอะคือดอเด็ก อืม เดี๋ยวได้ แล้ว เขา เดี๋ยวแล้วเขามีคำใบ้อะไรให้ ได้ได้แป๊บแป๊บนึง อ่าแล้วกดแล้ว เดี๋ยวยาจำนะ <chuckles> พี่มันไม่มีคำแปล เออไง เอ้า ใบไง เออไง งงอะไรอ่ะ เออผ่านการสอบมาได้ไงเนี่ย เขาตกทุกวิชา ไม่ได้ยินเลย เรียกยังเหอะ มัน ติดติดแหละ อังกฤษอ่ะ อ๋ออ่ะฮะ ไอ้อะเพื่อนพี่ชื่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อหนูแบบว่า เออ เอาเพื่อนเธอชื่ออะไร <laughs> ไม่ได้เขิน เขา เขานึกถึงใครบางคน เขานึกถึง ครบางคน ปัจจุบันเรียกมันว่า ปัจจุบันเรียกมันว่า <chuckles> มันมีเยอะอะเรียกว่าไอ้แก่ ทั้งไอ้แก่กับไอ้เจฟู อยู่อยู่ประมาณมห้าได้อะ วัดสายสม วัดสายสม ภาคกลางอะ เธอลองไปพิมพ์ในนี่ดิใน Google อะ พิมพ์ว่า รอจุดรอจุดวัดสายโสม แค่เนี้ยแม่งขึ้นละ โส อืม เอาแย่ว เอาแย่ เอาแย่ว แล้วมันมีรูปเขาตอนแบบอยู่อนุบาลด้วยอ่ะ เหี้ยแล้ว อะไรคือชาร์จแบงก์ก็ไม่รู้ เราไปจริงด้วยนะ